เมื่อได้ให้ยังกินกันคะแน่สองสาว
ส้มตำค่ะหากินเดียนนะกินกันไม่กันกินแล้วมันปันไถ่ที่ละห้ามหนูไปเหมียงกิน
ไข่หึ่งหึ่งบ้านบ้าน
ไถ่หึงหึงมันหวาน
มันหวานอ่ะ
หวานหวานในอีด
เอาใครกินนั่นก็
เออมันโลกินเอาวะไถ่ที่ละมันหวานก็
หวาน
กำแม่กำกับแม่จิ้ม
กินกำใหญ่กำลงเนาะเปียมอน
กำกับแม่จิ้มอ่ะ
เออกินกำใหญ่กำลงเนาะ
อื มกินที่ละก็นั่นก็ไปควายลงนั่นเนี่ยอันนั้นกินข้าวเคค่ะ อันนั้นอันนั้นน่ารักกินข้าวเคอันสองก้อนเนี่ยกินส้มตำไก่
กำกับแม่จิ้มน่ะ
มันหวาน
มันหวานเนาะ
หวาน
มันหวานอีกอ่ะ
หวานในอีด
ใครจิ้มตัวอิ่มแล้วอะ
อืมได้ถ่ายที่ก่อนละมันไป
ไข่หึ่งเข้มเข้ม
เออถ่ายเข้มๆก่อนนะ
ถ้ากินเจี๊ยบเนี่ยเก่งเลยนะ
กินซิงซิงละป้องซิงเลยนั่นกินซิงซิงกินหมดหมด
อือหือ
เห็นเหรอ
อืม
หวานละหวานอ่ะ
อันก็
ไอ้บ้านเป็นงงว่ะ
เออเปิ้นกินก็ใครกินอ่ะได้กินแต่เต็มเพราะใครฮัดกินวะเนี่ยถ้ามาเอาป้านเป็น
เอออันเป็นงงว่ะ
ถ้าที่อย่างเงี้ยให้เกียง
งงว่ะ
อืม
เป็นว่าเนี่ย
มันว่าคือล่ะกินดิก
เป็นติ๊กติ๊ก
ๆบ่ตายมันได้กินเนี่ยนั่น
แต่เมื่อนั้นซื้อมาเชียงนำนั้นลอยปลาอยู่มันทำกัน
ฮัลโหลนายล่ะกินหางวันนะฮะเป็นหือนายล่ะ
จำชูมาร้านนึง
วันนะฮะ
ใจมัน
วัน
หวานอร่อย
อร่อยอร่อยหวานทนอยู่
จริงจริงอ่ะ
อร่อยหวานทวนเลยล่ะ
อร่อยหวานโทน
นั่น
ได้กำไทยให้กันมือมัน
ให้ไหนกันละกับปีปะ
อันน่ะ เออถุนอกกับปี้มันนึกล้อเล่กันนู้นภาคเหนือเนี่ย
ห้าก็ปะ กับปีห้าถุนเราเจ้าผักกาดบ่อมใส่ลอกกันนั่นหวาน
ใช่
มันต้นตรงมันมันโดดอะไรใส่ลอกกันดิอะไผตึงใส่ลอกกันนี่มีคือมีอยู่
อืม อืม
อืมมาไก่ก็กินไก่ได้เดียวมึงต้องเมื่ออยู่จ้ำกะเฮือนห้องเนี่ย
แต่ว่าใครกินเนื้อไก่อุบน่ะ
มาแล้วกะ ไป
กะฮะกะกะมะกะ
ที่
ทำกาจำคือ
ที่ซื้อเลี้ยงไม่ไม่อืมได้หรอเนาะนั่นก็ไม่เป็นก้อนขับรถกะว่าเลยเอาแต่อีกะดอก
ผัก ผักแต่เปลี่ยนมันค่ะ
เดี๋ยวแจ้งครับก็ห้ามเป็นหมดยังเมี่ยวลงน่ะ
นี่มันหมอหมอ
หยาบน้ำ
หวานง่ายเนี่ยน่ะ
หมอนไง
เป็นรถเกียร์ห้าช่อง
เดี๋ยวหม้อก้อย
ว่าคือหลังเลย
เป็นหือขนาดน่ะเต็มกินหมดเอาติกินหมดแล้วฮะ
อืมขายได้ละหมด
หมดตีน่ะ
หมดละ
เตีย
กินหมดหมดค่ะแหละ
วันไปเจอฮะ
อืมก็ไปคือ
วันเป็นใจค่ะมันในมีสามก้อสี่ก้อแค่ค่ะวันน่ะ
เจ้า
ไม่สูงกูก็ค่ะกำได้กินหมดเดียวติกะกินเอานะฮะ
ไม่ด้านสองคนในขุนขาใหญ่นั้นเลยก็จะได้อืม
อ่าได้ช่วยแล้ว
น่าลา
ร่างกายใหญ่นั้นดู
น่าลาเป็นห่วงเฮาวันนะ
เจ้าตัวห้าก่อนเนี่ย
กินหมดจะน่ะ
เออไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะ。